10 แนวทางเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน การเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ แต่เป็นผลจากการตั้งใจ และพยายามพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง หลักการสำคัญคือการทำความเข้าใจ และปฏิบัติในด้านต่างๆ ที่ช่วยเสริมสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งในด้านสุขภาพกายและจิตใจ การจัดการเวลาและความสัมพันธ์กับผู้อื่น เคล็ดลับ 10 แนวทางที่เราจะนำเสนอในที่นี้ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณก้าวไปสู่การเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้คุณเติบโต และพัฒนาอย่างสมบูรณ์แบบ 1. ตั้งเป้าหมายส่วนตัว การตั้งเป้าหมายช่วยให้เรามีทิศทาง และแรงจูงใจในการพัฒนาตนเอง ตัวอย่าง หากคุณต้องการพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษ ให้ตั้งเป้าหมายว่าใน1 เดือน จะเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ อย่างน้อย 100 คำ 2. อ่านหนังสือ การอ่านหนังสือช่วยเพิ่มความรู้ ทักษะการคิดวิเคราะห์ และแนวคิดใหม่ๆ ตัวอย่าง อ่านหนังสือเกี่ยวกับการบริหารเวลา เพื่อเรียนรู้วิธีการจัดการเวลาของคุณได้ดีขึ้น 3. ออกกำลังกาย การออกกำลังกาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและลดความเครียด ตัวอย่าง การวิ่งหรือการเดินเร็วอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน 4. นอนหลับให้เพียงพอ การนอนหลับที่เพียงพอ ช่วยให้ร่างกายและจิตใจฟื้นฟูและมีพลังงาน ตัวอย่าง พยายามนอนให้ได้อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อคืน และเข้านอนในเวลาเดียวกันทุกคืน 5. ฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ ลดความเครียด และเพิ่มความสามารถในการจดจ่อ ตัวอย่าง ฝึกสมาธิด้วยการนั่งเงียบๆ และหายใจเข้าลึกๆ ออกช้าๆ เป็นเวลา 10 นาทีทุกเช้า 6. แบ่งปันความรักและความกรุณา การแสดงความกรุณา และการช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยสร้างความรู้สึกดี และเสริมสร้างความสัมพันธ์ในสังคม ตัวอย่าง อาสาสมัครช่วยงานที่องค์กรการกุศล หรือช่วยเพื่อนร่วมงานที่กำลังเผชิญปัญหา 7. พัฒนาทักษะใหม่ๆ การเรียนรู้ และพัฒนาทักษะใหม่ช่วยเพิ่มโอกาส และความสามารถในชีวิต ตัวอย่าง เรียนรู้การทำอาหารใหม่ๆ โดยการเข้าคอร์สสอนทำอาหาร หรือดูวิดีโอออนไลน์ 8. จัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การวางแผน และจัดการเวลาช่วยให้เราทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างใช้แอปพลิเคชันจัดการเวลา เช่น Google Calendar เพื่อกำหนดเวลาในการทำงาน พักผ่อน และทำกิจกรรมต่างๆ 9. รักษาสุขภาพจิต การดูแลสุขภาพจิต ช่วยให้เรามีความสุข และสามารถจัดการกับความเครียดได้ดี ตัวอย่าง ทำกิจกรรมที่คุณชอบ เช่นการวาดรูป ฟังเพลง หรือการออกไปเดินเล่นในธรรมชาติ 10. รับฟังและเปิดใจ การรับฟังและเปิดใจรับความคิดเห็นจากผู้อื่น ช่วยให้เราเข้าใจ และเรียนรู้จากมุมมองที่แตกต่าง ตัวอย่าง เมื่อมีคนพูดความคิดเห็นที่แตกต่างจากเรา ให้ตั้งใจฟังและพิจารณาอย่างมีเหตุผล โดยไม่ตัดสินล่วงหน้า การนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันจะช่วยให้คุณเติบโต และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1% ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ